สวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับฮานอยเฉพาะกิจครับประจำวันอังคารที่ 14 มิถุนายนครับ เดือนมิถุนายน งาม เมื่อวานก็รับโชคของเฉพาะกิจไปแล้วเนาะ เลขวิ่งกับเขาเบิด2ครับ เลขเก่งกับเขาเต็มๆเอามาเบิ่งวันนี้ครับ มันมานกันต่อ รับโชคกันต่อครับ ครับฮานอยเฉพาะกิจครับวันอังคารที่ 14
3 2
มันนี่ก็ 3แถวเกณฑ์คือเก่าครับ
4 3 3 9 เอา17มันก็เป็นแนวนั้นเด้เลข17แต่มันบ่มีดอกว่า08อยู่ไสแม่ท่านมี08วันขาด34 43
3แถวเกณฑ์ เอาฮานอยเฉพาะกิจครับ กดไลค์กดติดตามกันครับแม่ย่าพารวย โชคโชคมันมาน เมื่อวานรับโชคแล้ววันนี้รับโชคกันต่อครับ
7อะไร เดี๋ยวเอา7ที่ใส่ เอา70ดีกว่า4เลย อ้าว78บ่มี
นี่มี
78 ใส่ อ๋อ เอามาสิได้ในหม้องเดียว ปกติ ไปก่อน เด็ดแหละ
ครับสามแถวเกียน6ตัวชี้เป่าครับ เลขวิ่ง2ตัว มาเบิ่งแถวแรกครับแถวแรกมีตัวเดียวครับมี82แถว2ก็มี2ตัวครับมี29กับ62แถว3ครับมี07 28 76ครับ3ตัวเลขวิ่งครับมี7กับ2ครับ2ตัว แม่ย่าพารวยครับกดไลค์กดติดตามกัน สองแม่ย่า ก็ให้ทุกคนก็โชคๆมั่นๆครับสุขภาพแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนครับ ช่วงนี้ก็ฝนฟ้าก็น้อยตกน้อยบ่ตก
อันได้หมดแบตเลย
ก็ระวังครับสุขภาพ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ